สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact เอ็ม พี วี รถที่เอามารีวิวในวันนี้ในบ้านเราเป็นค่ายรองญี่ปุ่น แต่ในต่างประเทศได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะเป็นรถที่ใช้งานในครอบครัวได้จริง ทั้ง สาม แถว เครื่องทนทาน ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย อะไหล่ไม่แพง และราคามือสองตอนนี้ดีมากๆ ศูนย์บริการโอสุ สิบเจ็ด ปีแห่งความไว้วางใจ งานดีมีคุณภาพ ปลอดภัยได้มาตรฐาน ครบจบที่เรา ติดก่อนประหยัดก่อน SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
Suzuki Ertiga GX หนึ่งจุดห้า แอล ขอขอบคุณเพื่อนโบสมาชิกทางช่อง ชื่อรถคันนี้ไหมลุงทดลองขับและรีวิว คันนี้ขายนะครับ ใครสนใจดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์ Ertiga เป็นรถในกลุ่ม Compact เอ็ม พี วี หรือว่า M Segment ของทางค่าย Suzuki สัญชาติญี่ปุ่น เป็นรถ Compact เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่ง ที่เน้นในเรื่องของความคุ้มค่า ความทนทาน ประหยัดน้ำมัน มีความอเนกประสงค์ สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน หรือเพื่อการพาณิชย์ เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด สอง เจน เจนที่ หนึ่ง แซด อี ในปี สองพันสิบสอง และเจนที่ สอง เอ็น ซี ในปี สองพันสิบแปด ในบ้านเราขายได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยหวือหวา ซึ่งแตกต่างจากในมาเล อินโด และก็อินเดียครับ ที่ขายได้เยอะมาก โดยเฉพาะในอินเดียนะครับ มียอดขายติดอันดับ top three ทีเดียว รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Suzuki Ertiga GX หนึ่งจุดห้า แอล เจนที่ สอง รหัส เอ็น ซี โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพันสิบแปด จนถึงปัจจุบัน คันนี้จดทะเบียนในปี สองพันสิบเก้า ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงค่อนข้างเบาครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางขวาง ขับ สอง ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ่ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส เค หนึ่ง ห้า บี สี่ สูบเรียง double overhead camshaft สิบหก วาล์ว วี วี ที ไอ ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ speed torque converter เพลทและเลเบลที่รถเดิมคุณจะต้องมีในห้องเครื่อง สอง จุด หนึ่ง และ สอง ครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย สิบสองจุดสี่ วินาที top speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดสอง เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson strut ด้านหลังเป็น torsion beam พร้อม coil spring ระบบเบรกหน้าเป็น disc หลังเป็น drum พ่วงด้วย เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด หนึ่งแปดห้า หกห้า สิบห้า ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งเจ็ดห้า จนถึง หนึ่งเก้าห้า ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด สองหนึ่งห้า สี่ห้า สิบเจ็ด จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตร คันนี้ที่ดูหลอกตาว่าดูเตี้ยนะครับ เพราะว่าชุดแต่งน้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ดสาม ยาว สี่จุดสามเก้า สูง หนึ่งจุดหกเก้า เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดเจ็ดสี่ เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม ฝาท้ายเวลาเปิดสุดมีความสูงประมาณ สอง เมตร โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เอ็ม พี วี แพลตฟอร์ม Heartect Platform หรือบางคนเรียก NC Platform ครับ ถังน้ำมันมีขนาด สี่สิบห้า ลิตร ตามสเปคจากโรงงานรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ สอง ดอก กระจกผลิต สอง ที่นะครับ มูเลียกับ เอ จี ซี เลเบลที่เสา B มี สอง จุด หนึ่ง และ สอง ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเกือบทั้งหมด ยกเว้นตรงนี้ที่เป็นผ้า และตกแต่งด้วยลายไม้ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง สี่ บานเป็นอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับ ช่องเก็บเอกสารที่ใส่ขวดน้ำขนาด หกร้อย ซีซี แต่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ สามารถใส่ได้ลุงลองแล้ว ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ หก ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะ ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน มีที่พักเท้ามาให้ เป็นแผ่นพลาสติกยึดไปกับพรมครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู ช่องเก็บของลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ วัสดุด้านในเป็นพลาสติกแบ่งออกเป็นสองช่อง เปิดปิดฝาท้าย Parking Sensor เปิดปิดระบบการทรงตัว แต่ สองตัวนี้นะครับ เดิมไม่มีมาให้ ตัวนี้ไม่มีขายในต่างประเทศมี แต่ตัวนี้สามารถซื้อฟังก์ชันเพิ่มได้ครับ ช่องแอร์ ปุ่ม Engine Start Stop มีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สามก้านหุ้มด้วยหนังทรงสปอร์ต ตกแต่งด้วยลายไม้ วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ ปรับด้วยมือได้ สอง ทิศทางขึ้นลงครับ ระบบมัลติมีเดียทำงานร่วมกับหน้าจอหลัก โหมดการใช้งานเพิ่มเสียงลดเสียงเลือก ปิดเสียงด้านล่างจะเกี่ยวกับการโทรเข้าโทรออกรับสายและสัญญาณบลูทูธ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือปรับได้ สี่ จังหวะ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น สาม หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา วัดรอบตรงกลางเป็นหน้าจอดิจิตอลแสดงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถ Trip A Trip B Overall ตำแหน่งเกียร์เวลา ขวามือเป็นไมล์ความเร็วได้ถึง สองร้อยยี่สิบ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ลงตัวในด้านการใช้งาน แต่ความหรูหราดูขาดขาดเกินๆครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด และตกแต่งด้วยลายไม้ ถุงลมนิรภัยมีมาให้แค่ สอง ลูกคู่หน้าครับ หน้าจอหลักติดตั้งมาจากโรงงานมีขนาด เจ็ด นิ้ว แต่อันนี้ไม่ใช่จอเดิมนะครับ เพราะว่าจอเดิมเนี่ยมันมีอาการประจำรุ่นก็คือ memory เต็ม จอหน่วงทำงานได้ช้าหรือว่าเออขนาบข้างด้วยช่องแอร์ สวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจนครับ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกง่ายๆ โง่ๆ แต่โคตรทน ฟังก์ชันการใช้งาน ปรับทิศทางลม เปิดปิดการทำงาน ปรับแรงลมได้ สี่ ระดับ ปรับอุณหภูมิ อากาศภายในภายนอก มีช่องเสียบ power outlet ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้อย่างละหนึ่งช่อง มีช่องเก็บของมาให้หนึ่งช่อง ความกว้างความยาวประมาณหนึ่งฝ่ามือ พื้นด้านล่างเป็นพลาสติกพิมพ์ลายกันลื่น ที่วางแก้วหรือ cup holder มีมาให้สองช่อง ที่ว้าวก็คือมีระบบรักษาอุณหภูมิเครื่องดื่มมาให้ด้วย สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้ทั้งสองช่อง แต่ใส่พร้อมกันไม่ได้ครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ Speed Torque Converter ที่อึดถึกทนไว้ใจได้ มีปุ่ม shift lock มาให้ ฉะนั้นเราสามารถจอดแปะหรือจอดใส่เกียร์ว่างเข็นได้ มีระบบ Overdrive มาให้ด้วย อยู่ทางด้านข้าง เบรกมืออยู่ตรงกลาง วัสดุเป็นเหล็กหุ้มด้วยยูริเทน การใช้งานเหมือนทั่วไปครับ ด้านหลังมีช่องเสียบ power outlet มาให้อีกหนึ่งช่องครับ เอาไว้สำหรับใช้ที่แถวสอง ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุของเดิมเป็นผ้าหุ้ม ความรู้สึกในการเท้า พอใช้ได้ ขนาดพอใช้ได้ ระยะกับพวงมาลัยทำได้ดีครับ เก๊ะเก็บของด้านหน้า ขนาดถือว่าเพียงพอกับการใช้งาน ลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด เอกสารครบๆนะครับ จะต้องมี book service คู่มือเป็นภาษาไทยแล้วก็ซองใส่มาให้สำหรับค่าภาษีรายปีไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับด้วยมือ ความกว้างความยาวกำลังดีเหมาะสมกับตัวรถครับ ด้านหน้ามีไฟส่องโดยสารมาให้ ไม่มีไฟส่องแผนที่ครับ ม่านบังแดด วัสดุกองแกงมาก ข้างในเหมือนเป็นกระดาษอัดและหุ้มด้วยฟองน้ำบางมาก ใช้ไปนานๆมีซุดเปื่อยลอกแน่นอน ทางด้านซ้ายมือจะมีกระจกส่องหน้ามาให้ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้แค่ ห้า อัน วัสดุบุหลังคาแค่พอใช้งานได้ครับ เบาะที่นั่งคนขับแค่พอใช้งานได้ เวลานั่งทางไกลมีเมื่อยเหมือนกันครับ วัสดุเดิมเป็นผ้าระบายอากาศได้ดี ตัวเบาะใหญ่แบ นั่งสบายอยู่พอสมควรครับ พนักพิงปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้ หัวหมอน ปรับความสูงได้ สาม ระดับ องศารับกับศีรษะได้ดีทีเดียวครับ เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ สี่ ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ระดับสายตาลุงอยู่สูงกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณเกือบเกือบหนึ่งนิ้วครับ เลกรูม จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ สาม นิ้ว พื้นที่วางเท้าเดิมๆทำได้ดีนะครับ แต่คันนี้เจ้าของชอบติดเครื่องเสียงเลยเอาไปเสริมมา เลยทำให้เวลานั่งเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ถ้าเป็นของเดิมจริงๆนะครับ เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วเนี่ยระยะห่างจากคอนโซลจะมีอยู่ประมาณ สอง นิ้ว Headroom มีอยู่ประมาณ สองกำปั้นครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูด้านหน้าเปิดได้น้อยกว่าด้านหลัง แต่ด้านหลังดีอยู่อย่างครับ ไม่ติดเสาซี แผงประตูแถวสอง เดิมบริเวณนี้เป็นผ้า นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด หกร้อยซีซี จนถึง หนึ่งจุดห้า ลิตร ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองช่องครับ แอร์แถวสองอยู่ด้านบนมีสี่ช่อง เป็นแบบเปิดปิดการทำงานกับปรับแรงลมได้สามระดับครับ ไฟสองคันโดยสารแถวสองอยู่ตรงนี้ครับ เบาะที่นั่งแถวสองแค่พอใช้งานได้ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่หน้าคู่หน้านั่งดีกว่าครับ ตัวเบาะแบแต่สั้น พนักพิง บาง และชันนะครับ เวลานั่งเองเนี่ยลุงจะติดที่หัวหมอนด้วย ถ้าจะนั่งจริงๆเนี่ยต้องดึงหัวหมอนขึ้นครับ ถึงจะนั่งได้สบายขึ้น แต่ถ้านั่งทางไกล ปรับเอนไปสักนิดหนึ่งครับ จะนั่งได้ดีขึ้นกว่าเดิม สามารถเอนได้มากสุดประมาณนี้ครับ เบาะแถวสองสามารถสไลด์ได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ วิธีการสไลด์ยกขึ้นและเลื่อนครับ เลื่อนได้มากสุดเท่านี้ หัวหมอนปรับความสูงได้ สาม ระดับก็จริงแต่องศาทำได้ดีครับ Headroom มีอยู่ สองกำปั้นทีเดียวครับ Legroom จุดที่แคบที่สุดมีอยู่ หนึ่งกำปั้น ตรงนี้ก็คือแถวสามไม่มีคนนั่งนะครับ ถ้าเกิดแถวสามมีคนนั่ง เราต้องแชร์พื้นที่วางเท้าเพิ่ม เลื่อนมาด้านหน้า มันก็จะลดลงตามส่วนครับ พื้นที่วางเท้าโดยรวมทำได้ดี รางเบาะด้านหน้าสูง สอดเท้าได้สุด บริเวณด้านข้างค่อนข้างราบเสมอกัน ทำให้การ walk through หรือการเข้าออกห้องโดยสารทำได้ง่าย ตำแหน่งเบาะคนที่ห้าไม่มีหัวหมอนมาให้ พนักพิงนุ่ม เบาะนุ่ม พื้นที่วางเท้าถือว่าทำได้ดี ลุงเท้าเบอร์แปดนะครับ เหลือหน่อยนึง แต่ถ้านั่งทางไกลยาวๆ แชร์พื้นที่วางเท้าในลักษณะนี้ นั่งได้สบายขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ก็จริงแต่เหมาะกับเด็กมากกว่าครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ สาม จุด เก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดัก และตำแหน่งเบาะคนที่ห้าเป็นแบบล็อก สอง จุดครับ วิธีการเข้าเบาะแถวสามทำได้ง่ายครับ ดึงสลักตรงนี้ เป็นแบบ one touch นะครับ และเลื่อนเบาะไปด้านหน้า เราก็จะสามารถเข้ามาที่เบาะแถวสามได้แล้ว แถวสองตำแหน่งปกติลุงนั่งหัวเข่าชนเลยครับ เบาะแถวสามแค่พอใช้งานได้ครับ ตัวเบาะแบนราบแต่สั้นให้สังเกตดูการนั่งของลุงครับ พนักพิงหลังตรงสั้นแต่สามารถปรับองศาได้นิดหน่อยครับ แต่มีข้อดีอยู่อย่างครับ เวลาที่เราปรับพนักพิง ตัวเบาะจะปรับองศาตามไปด้วย หัวหมอนเป็นลักษณะตัว L ใหญ่คว่ำปรับความสูงได้หนึ่งระดับ องศาแค่พอใช้งานได้ครับ Headroom มีอยู่หนึ่งกำปั้น กระจกด้านข้างมีขนาดใหญ่ความสูงกำลังดี เวลานั่งไม่อึดอัด Legroom เป็นศูนย์ ถ้าอยากมีพื้นที่เพิ่ม แถวสองต้องขยับช่วย พื้นที่วางเท้าโดยรวมถือว่าออกแบบได้ดี ราบเสมอกันรางเบาะด้านหน้าสูงสอดเท้าได้สุด เข็มขัดนิรภัยมีมาให้สองจุด เก็บดีๆ นั่งไม่ทิ่มดักบริเวณด้านข้างทั้งสองด้านจะมีที่พักแขนและที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้ สามารถใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้ครับ ตำแหน่งการนั่งจะเป็นแบบ theater seat หรือว่าขั้นบันได นับจากหน้าไปหลังนะครับก็คือสอง สาม สองวิธีการออกจากเบาะแถวสามนะครับ ให้ผลักตัวนี้ เท่านี้ก็สามารถออกได้แล้วครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ที่ มือเปิดตรงนี้ครับ มีพื้นที่โดยรวมเวลากลางเบาะสามแถวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามลิตรตรงนี้รวมถึงปรับเบาะเอนมาด้านหลังด้วยแล้วนะครับชุดเครื่องมือและแม่แรงจะอยู่ตรงนี้ครับ ไม่มีไฟห้องเก็บสัมภาระมาให้ ด้านล่างเป็นช่องเก็บของครับ ยางอะไหล่จะอยู่ใต้ท้องรถถ้าจะติดแก๊สก็ใช้ตรงนี้แหละครับเราสามารถปรับพื้นที่ให้เป็นลักษณะนี้ได้ครับ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเราสามารถพับเบาะแถวสามได้โดยพับได้แบบห้าสิบ ห้าสิบ ด้วยมือพับตรงนี้ครับ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้นะครับความสูงไม่เกินขอบกระจกจะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ ลิตร ถ้าไม่พอเราสามารถพับเบาะแถวสองช่วยได้ ถ้าปรับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ลิตร แต่ถ้าคิดด้านบนด้วยเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ลิตรครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถที่มีฐานล้อขนาด สองจุดเจ็ดสี่ เมตรก็จริงนะครับ แต่การปรับเบาะในลักษณะนี้และเอาพื้นมาเสริมตรงนี้ ก็ยังไม่สามารถทำให้ลุงนอนได้อยู่ดีครับ สิ่งที่หลายคนอยากรู้ว่าสามารถปรับเบาะนอนในรถได้ไหม ปรับได้มากสุดเท่าที่เห็นนี่เลยครับ ข้อดี หนึ่ง เครื่องยนต์ทนทาน ค่าซ่อมไม่แพง ติดแก๊สทน อะไหล่หาง่าย ใช้ร่วมกับ Suzuki Carry ได้ สอง ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายได้ทั้งสามแถว มีความอเนกประสงค์ขนได้ทั้งคนและของ แอร์สองแถวเย็นทั่วทั้งคัน สาม อัตราสิ้นเปลืองทำได้ดีในระดับหนึ่ง มีความประหยัดเมื่อเทียบกับรถในแบบเดียวกัน สี่ รูปร่างหน้าตาดูดี ทัศนวิสัยในการขับขี่ดี ช่วงล่างนุ่มนวล ห้า ราคามือสองแบบสภาพดีปีไม่ลึก ตอนนี้มีเยอะ เป็นรถที่คุ้มค่าในด้านการใช้งานมาก ข้อเสีย หนึ่ง ไม่มีระบบควบคุมการทรงตัว และระบบการออกตัวบนทางลาดชันมาให้ ด้อยกว่าคู่แข่งครับ สอง เครื่องยนต์พละกำลังน้อยไปนิด เมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ ประกอบกับเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ทำให้อัตราเร่งไม่ต่อเนื่อง และใช้รอบเครื่องยนต์ค่อนข้างสูง สาม วัสดุภายในและงานประกอบพอรับได้ ตามราคาที่จ่ายไปครับ สี่ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารไม่ค่อยดีนัก เวลาขับในความเร็วสูงต้องทำใจ ห้า ฟังก์ชัน ออปชั่น ระบบความปลอดภัยให้มาแบบพื้นฐาน ความหรูหราไม่ต้องพูดถึงครับ อาการประจำรุ่น หนึ่ง รอบเดินเบาไม่นิ่ง อาการเครื่องสั่น ให้ไล่เช็ค ลิ้นปีกผีเสื้อ หัวเทียน คอยจุดระเบิด หัวฉีด กรองน้ำมันเชื้อเพลิง และกรองอากาศครับ สอง พวงมาลัยหลวม มีระยะฟรีมากเกินไป เกิดจากแร็กพวงมาลัย เวลาใช้งานไปนานๆ และจะมีระยะคลอน อีกจุดหนึ่งก็คือลูกหมากปีกนกคันชักคันส่งครับ สาม ระบบแอร์ เย็นแต่ไม่ฉ่ำ มีลมออกแต่ไม่เย็น ให้ไล่ตามนี้ หนึ่ง มอเตอร์พัดลมแอร์ สอง น้ำยาแอร์ สาม ตู้แอร์ สี่ คลัตช์คอมแอร์ ห้า คอมเพรสเซอร์ และซีลโอริงท่อต่างๆ สี่ เกียร์อัตโนมัติ มีอาการกระตุก เปลี่ยนไม่ลื่น เสียงหอน เกิดจากน้ำมันเกียร์เสื่อม กองเกียร์อุดตัน วาล์วบอดี้มีปัญหา และลูกปืนในเกียร์เสื่อมสภาพ ห้า หน้าจอหลักติดตั้งมาจากโรงงาน มีอาการรวน ค้าง เกิดจากระบบซอฟต์แวร์มีปัญหา หน่วยความจำเต็ม หรือจอเสื่อมสภาพครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบถึงสิบสอง กิโลลิตร นอกเมือง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตร ถ้าเทียบกับขนาดถือว่าประหยัดใช้ได้ครับ คู่เปรียบในกลุ่ม Compact เอ็ม พี วี ด้วยกัน หนึ่ง Toyota Sienta สอง Honda บี อาร์ วี และ สาม Mitsubishi Xpander ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อย เริ่มต้นตั้งแต่ หกจุดสามห้า จนถึง หกจุดเก้าห้า แสน ราคามือสองณปัจจุบันต่ำสุดที่เคยเห็นก็คือ สองแสนห้าหมื่น สูงสุดตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น ขึ้นอยู่กับปีรุ่นสภาพของแต่งครับ กับ Suzuki Ertiga ส่วนตัวมองว่าเป็นรถที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาในด้านการใช้งานมาก เพราะถ้าเทียบราคามือสองนะครับ กับรถในกลุ่มเดียวกันในปีเดียวกัน ถือว่าราคาถูกอยู่พอสมควร เลยทำให้ได้เปรียบคู่แข่ง เหมาะสำหรับคนที่รับข้อเสียในเรื่องที่ไม่มีระบบควบคุมการทรงตัวมาให้ ไม่มีระบบควบคุมการลงเขามาให้ เก็บเอาไว้เป็นข้อมูล ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Suzuki Ertiga ส่วนตัวนะครับลุงมองว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาในแบบปีไม่ลึก เพราะว่าตัวรถเนี่ยโดยรวมถือว่ามีพื้นฐานดี ซ่อมง่ายดูแลรักษาง่ายนะ ช่วงล่างก็ทนอยู่พอสมควร เอาไปติดแก๊สได้ถ้าคุณอยากได้ความประหยัดเพิ่ม มันเลยเป็นตัวเลือกหนึ่งครับ เวลาที่คนถามลุงว่าถ้าอยากหารถแบบครบเครื่องเอาไว้ท่องเที่ยวแคมปิ้งได้ด้วย คันนี้ตอบโจทย์นะฮะ แล้วก็มีคนที่ลุงรู้จักบางคนนะครับ เอาไปปรับปรุงให้มันกลายเป็นคอมแอร์นะครับ ที่เป็นคอมแอร์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจอดนอนในรถได้ถ้าคุณ modify ทำระบบถึงนะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้ครับ มันมีความน่าสนใจนะ ใครที่หารถประเภทนี้ก็ลองจัดมาใช้งานดูครับ